ไปเดี๋ยวเราจะไปเตรียมตัวจะไปหาผักนะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆนะครับ ไปดูไปหาผัก เดี๋ยวเรามีโชเฟอร์ นี่รถคู่ใจรถคู่ฟาร์มนะเดี๋ยวแม่อุไรไป นี่จะไปหาปลาหรือไปหาผักเนี่ย
ไปหาแหน
ไปหาแหน
ไป
ไปเดี๋ยวไปกันนะครับ ไปเลย
โอ้หนักใครวะเนี่ย มา
ไป เดี๋ยวพาไปหาเก็บผัก นี่แหละเนี่ยที่หมายน่าสนใจเลยเนี่ยกอนี้แหละน่าสนใจเลย เดี๋ยว เอาไป ไม่อะไรเดี๋ยวไป ตักเนี่ยอ่อนๆนี่เลยเนี่ย นี่ได้เลยนะเนี่ยอ่อนๆเนี่ย เนี่ยอ่อนๆอย่างเงี้ยได้เลยนะเนี่ย โอ้เนี่ย รากอ่อนๆนี่ดีจังเลยเนี่ย
โอ้เป็นเล่นเลย
นี่นะเวลาเลือกนะเอาผักอ่อนๆนะอย่างนี้เลยนะนี่เก็บมาอ่อนๆนี่ได้เลย นะ นี่ตักผักนะใช้สวิงช้อนมาอย่างนี้เลยนี่อ่อนๆนะอย่างนี้ เก็บไปเลยเนี่ยปูชอบดีนักนะแต่ถ้าเขาปล่อยอยู่นะคูคลองนี้เดี๋ยวเขาก็ฉีดยาทิ้งนะ
เทเลยพี่ดมเดี๋ยวไปเรียกเอาก็ได้ มันมีคัน
เนี่ยญาตินะรากมันอ่อนดีมากเลยเนี่ย เว้ยได้หอยด้วย เดี๋ยวเอากลับไปขยายพันธุ์ที่บ้านด้วย มาเลยมาเลยเนี่ยโอ้โหยอดอ่อนๆมาเลย รึบ เก็บไปนี่ของดีนะ นี่มันอ่อนอย่างนี้ โอ้แจ๋วเลยเนี่ยอย่างเงี้ยแจ๋วเลยเนี่ยโหไซส์นี้นะนี่ เพื่อนๆดูนะนี่ไซส์นี้นะแจ๋วเลยเนี่ย กรอบๆเลยนี่ปูกำลังชอบเลย
เอาเบิร์ดนั่นละ
นี่ต้นใหญ่ๆอ่อนๆเลย
เอาไปหลายๆ
ต้องลงน้ำหรือเปล่า
น้ำมาพี่ ปูมันกินเบิร์ดเหรออ่อนๆ
เนี่ย ปูกินหมดเนี่ยโอ้โหเนี่ยใส่บ่อประเทศไทยนะเนี่ยลูกปูนี่กำลังเลย
ล่าง
เนี่ยรากเนี่ยโอ้โห
อู้ดมอาจจะโตก่อน เนาะ
อ่อนๆนะสวยๆเลยเนี่ยผักอันนี้มันก็เกิดขึ้นเองนะโดยธรรมชาติ เนี่ยหาตามแหล่งน้ำคูคลองนะครับแบบนี้เอาไปได้เลยอ่อนๆเลย มีไหม โอ้ เพื่อนๆนะครับจะได้ทำความรู้จักกันนะนี่แม่อุดมนี่มือตามแม่อุดม นี่แม่อุไร นี่
มันลึกไหมเนี่ยพี่ยาม
ลึก ลองลงไปดูซิว่าลึกไม่ลึก
ว่ายน้ำไม่เป็น
ฮะ
ว่ายน้ำไม่เป็น
ค่อยๆขึ้นมาอย่างนี้เนี่ยอ่อนๆเนี่ยค่อยๆดึงขึ้นมาอย่างนี้เห็นไหม ค่อยๆดึงขึ้นมาอย่างนี้
ถ้าไปช่วงไซสีแดง จะได้ย่างกลับบ้านนะเนี่ย
เต็มคันรถแล้ว
ชาวบ้านเขาคง ดีใจว่าเราชาวบ้านเขาคงดีใจแหละเขานึกว่าไอ้พวกนี้มันบ้ากันมันมาเก็บผักเก็บอะไรเขาไม่ต้องมาฉีดยาไงแต่เขาไม่รู้หรอกว่าเราไปทำอะไร ขึ้นมาเลย ไป เดี๋ยวกลับไปก่อนเที่ยวหนึ่ง
เออเอาคนต้องนั่งเดี๋ยวเข้าไป
ไปเลยถึงแล้ว ถึงบ้านแล้ว นะเราได้ผักแล้วนะเดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างอย่างนี้ เราจะใส่ไว้ระหว่างร่องกลางนะอย่างนี้ ทำเป็นบ้านนะให้บ้านให้ปูนาเขาอยู่ สำหรับเตรียมอนุบาล ไปครับ
<laughs>
ยางแบนเลยเดี๋ยวต้องไปอีกรอบหนึ่งอ่ะปั๊มเข้าไป
ไม่ได้เก่งตำส้มตำอย่างเดียวนะ
ไม่ได้เก็บอย่างเดียวนะ
<laughs>
ต้องเอาหมด เดี๋ยวเราจะไปพักไว้ในบ่อใหญ่นี้ก่อน
พรุ่งนี้มันก็จะชูยอด
อืม
เนี่ยวันนี้เราเก็บมามันก็จะคอหัก คอตกนิดนึง เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเขาก็จะตั้ง
นี่นะครับ หลังจากที่เรานำผักพืชน้ำมาเสร็จนะ เรานะครับจัดการนะครับมาวางเรียงไว้ใส่ในบ่อนะครับ แบบนี้ได้เลยนะ อันนี้นะครับเราก็จะจัดเรียงไว้ตามร่องนะครับ เดี๋ยวทิ้งไว้คืนนึงนะครับพรุ่งนี้นะครับมันก็จะตั้งลำตั้งชันนะครับ แบบนี้ขึ้นไป เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูกันนะครับ จะพาเพื่อนๆนะครับมาดูนะว่าเมื่อวานนะครับที่เราปล่อยนะครับผักตบผักปอดนะที่เราไปหานะครับ แล้วเราโยนใส่บ่อไปเนี่ยนะครับ ที่เห็นมันนอนระเกะระกะนะ เดี๋ยวมาดูนะครับว่าเช้านี้นะครับเนี่ยอาการมันจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวพาไปดูนะ นี่ครับทุกคนนะผักตบผักปอดนะครับ ที่เมื่อวานเราโยนใส่ลงบ่อไปเนี่ยนะเรามีการจัดเรียงไว้ใช่ไหมแล้วบางต้นเนี่ยนะครับ มันก็จะนอนระเกะระกะนะ แต่ตอนนี้นะครับทุกคนนะครับผ่านไปคืนเดียวนะ มันก็จะตั้งชันเนี่ยนะครับสวยๆอย่างเงี้ยอย่างนี้เลยนะ อันนี้ก็จะเหมาะสำหรับเป็นบ่อที่จะอนุบาลลูกปูนา ซึ่งบ่อนี้นะครับเนี่ยเราจะเป็นบ่อแบบกึ่งธรรมชาตินะ อันนี้คือยังคงน้ำใสอยู่นะ แต่จะให้พื้นที่ที่ใหญ่ขึ้น แล้วก็จะเน้นนะครับ พืชผักพืชน้ำนะครับ แบบนี้ เห็นไหม เพราะนั้นเพื่อนๆนะครับ หามาใส่ได้เนี่ยนะภายในคืนเดียวนะครับ มันก็จับนะครับเนี่ยมันก็ตั้งเองนะครับ โดยธรรมชาติอย่างนี้แล้วเห็นไหมครับนี่เป็นธรรมชาติเลยนะครับ นะครับเพื่อนๆท่านใดนะที่อยากเลี้ยงปูนานะครับ แล้วก็ไม่มีความรู้เลยนะครับ เพื่อนๆนะครับ ก็กดติดตามอุรยาไว้นะครับ เพราะเรามีไลฟ์สดนะครับ แล้วก็สอนเรื่องการเลี้ยงปูนา เพราะนั้นเลี้ยงปูนาแปรรูปขายสร้างรายได้อยู่กับบ้าน แบบนี้แหละครับ เป็นอาชีพที่ยั่งยืน